ตัง สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ตังมา มา มา มาถามข่าวค่ะ น้องเพชรพันล้าน เดี๋ยว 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 รถ รถ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านค่ะ เป็นจังได๋ โอ้ย มื้อวานก็บ่ได้มาถามข่าว ใส่เอาไปผูกใส่ เอาไปผูกใส่
พอดีกำลังมาฮอด
อ๋อ
ฮอดแต่วานพุ่นล่ะ
โอ้ย ได้ยินข่าวกะจักว่าจังได๋ดอกเนาะ บ่อยากให้เกิดจากคนดอกเนาะ บ่ว่าแต่ผู้ใดล่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณแม่ๆ ที่เป็นห่วง แต่ทางแม่ๆ ก็มาเล่นด้วยอีก ขอบคุณมากครับผม
หน้าตา
เบิ่งมาดีนะ
เจ้าของช้างเพิ่นก็บ่สดใส โอ้ย ลูกน้องคือหลายแท้
โอ้ คนก็มาแต่ทางใดอีก โอ้
เมื่อยเนาะ ทั้งเมื่อยทั้งหน้า
แต่ก็มีแต่คนเล่นถามเขา
เออ อยากถามข่าวนั่นล่ะ
ครับ เอาเดี๋ยว กินมันเลยบ่ แล้วมาจอดรถดิ
ผู้ใดเบิ่งให้ซั่นตัวนี้
นะ ไม่ได้
อ๋อ
เพิ่นมาเบิ่งทุกคนนั่นแหละ
งานเพิ่นนั่นจบละติงาน งานบ่จบ มาก่อน
สิเดินทางขึ้นไปใหม่ที่นี่ ไปเบิ่งคนป่วยเพิ่นดี
ไปเบิ่งคนป่วย
ฮะ โอ้โห เจ้ามีเงินบ่ เอา ขอบคุณนะ
ไม่รู้เลยแม่ เดี๋ยว
อีหยังพ่อใหญ่อุ่นมาพอ เพิ่น
ตรงงานเป็นยังไง
ไปน้ำ
ออกงานเหรอตรงงาน
เขาอยากกินของงบ
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่อุ่น
ครับป๋า ตรงงานออกงานเหรอ ตรงงานไปออกงานเหรอ
ไม่ได้ได้วะ
อะ
ไม่ได้ได้วะ
เดี๋ยวนี้อยู่ข้างของหัวไป
ดี
ข้างของงู
ไปกินวะ
กับเลี้ยงพ่อใหญ่อุ่น
เอ๊ะ เจ้าก็ไปกินไป
บ่ เจ้าว่า เจ้าบาท
สามลูกนี่
เฮ้ย
เจ้าอันที่เจ้าบาท
แบ่งตัวทุกคนเลย
คอยนำ
เอาวะนี่ แบ่งกันไปกินมาซื้อไปกัน
โอ้ย มาพ้อกบเพิ่น
บ่พ้อกบให้ตะบัก
ว่าสิมาถามข่าวเพิ่น เพิ่นมาพ้อกบพ่อใหญ่อุ่น
โอเคโอเค
เพิ่นก็กำลังวุ่นวายอยู่ยากแน่จักหน่อย อันนั้น อัน FC เพิ่นอันนั้น ขออันเบอร์ช่อแน่
บ่ชั่วเลย
จดให้ข่อยเลยก็ได้เดี๋ยวข่อยสิเอาไปนั่นเพิ่นว่าให้มาถามขอเบอร์บอช่อให้แน่เพิ่นสิให้กำลังใจแหละเนาะกำลังใจกันนั่นตัวซอยคนป่วยซอย
เป็นจังไดเนี่ยนะคน ฮะ
บ่ทันเห็น
บ่ทันเห็น
จ้างเขาไปใช้บัดนี้
โอ้ไปมัดไว้ฝากคนเลี้ยงให้
ฝากคนเลี้ยง
ฝากคนเลี้ยงเดี๋ยวจะใหญ่ตัวนี้ไปอยู่เป็นหมู่กัน
จะเอาไปอยู่น้ำกัน
แล้วก็สิเดินทาง
ไปเบิ่งคนป่วย
นั่นตัว
เขาจะเอากบเจ้า
โอ้ย
นี่ถุงกับใจ
มาถามข่าวก็สิมาเอากบเจ้ากบเจ้าอยู่นี่
มีลูกน้องส่งกบอีก
นะ
มีลูกน้องส่งกบอีก
ถุงกบว่ากับได้อัพถุงนี่ถุงหมดหรอก
ทุกวี
ถุงมันไหน
วี
น้องก้านกล้วยก็อยู่กับป่าเพิ่นเพิ่นว่า อยู่อีกหม่องหนึงเนาะค่ะ โอ้ย ลูกน้องก็หลาย ออกมาเด้อออกมาออกมาอย่าเข้าไป ก็มี FC นะคะเพิ่นอันมาให้ขอเบอร์ช่อให้ อันนี้ก็มาอยากแต่กับกบน้ำเพิ่นอยู่ พ่อใหญ่
โอ้ไก่กบ
เออ
พ่อกบ
เอาพ่อกบ
เอาไปกินจักสี่ห้าตัว
กบเลี้ยงเพิ่นเหรอวะนี่
เลี้ยงอะไร
จับเอาเป็นหยังจับเป็นตัวเป็นหยัง อย่าไปเด้อใช่อย่าไปเด้อ
กบเลี้ยง
แล้วก็สิตีกัน ว่าสิไปตัดหญ้าค่ะ พอดีก็เลยแวะมาถามข่าวเพิ่นแล้วก็แม่ซี่เพิ่นให้ขอบ่ช่อให้เพิ่นนำ
ผมก็เลยหลงเลย
เออ
เฮ็ดหยังบ่ถือ
เป็นยังว่ากำลังสั่นบ่ฮอดเบิ่งนี่มื้อนี้ติ
ฮอดหมู่บ้านเพิ่นมาฮอดตั้งแต่หมู่บ้านได้ยินอัน
เดินทางต่อเลย
เมื่อย โอ้ยบ่ว่าแต่ผู้ใดหรอกเนาะถ้าเจอปัญหาจังซี่ก็บ่อยากให้เกิดจากคนดอก สถานการณ์บ่คาดคิด
เขาสิบอก สั่นเลยต้นดอกคน
เอาว่าก็สร้างแล้วพ่อ
สิกินเป็นเต้
พ่อใหญ่อุ่นโอ้ยมาพ้อกบ
พอ
อันนี้ก็วุ่นวายอยู่ดีตัวบ่ฮู้กัดบ่ฮู้เห่าทั้งพุ่น
มันเท่ากันพ่อแล้ว
เห่าพ่อเหรอ
เออ
นี่ก็สิไปตัดหญ้า
มันตึงอยู่ตัว เอาแม่กูโทรมาวะโอ้เอาเบอร์อันนั้นมาวะ
08
เดี๋ยว
บ่ บ่ชอค่ะบ่ชอ
บ่ท่อ
เพราะว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศนะ
เจ้า
จดให้ก็ได้
ในเรื่องนี้ผมบอก
ไปทำแม่ออก
เออถามแม่
ผมบ่ค่อยรู้ดีผม
เอาเลยไหมนี่
ครับครับ
เอาเลย
ได้แล้วได้นี่
ครับครับครับ
โอ้ยเนาะอันเบอร์บัญชีให้แน่
เบอร์โทรให้
เพิ่นสิอันนั้นแม่ต่างประเทศเพิ่นสิอันนี้ให้เราอยากซอยให้กำลังใจอ่ะมีกระดาษก็จดใส่กระดาษให้ก็ได้โอ้เออจดใส่กระดาษให้เออบ่ว่าแต่ผู้ใดแล้วเนาะเบอร์เลยแล้วบ่ว่า
มันพวงเลย
อีหลีตัวเบอร์เลยตัว
พวงเลยตัว
พอสถานการณ์จังซี่เนาะ
เฮ็ดหยังคิดหยังก็บ่ออกฮะคิดหยังก็บ่ออกเลยโอ้ยมันคิดหยังบ่ออกเลยแล้วแต่ว่าคิดออกเลยได้กบแล้ว
เออ
ไปถามหายายใจว่าไปยายใจว่าไปพาว่าเอาผลไม้ไปไปโกงไปให้มา
บ่อยู่แล้ว
อย่างคุณยายมาถามข่าวติ
ไอ้แม่เฮาก็เบิ่งนี่
โอ้เบิ่งนี่นะเบิ่งสร้างให้
เอฟซีลงมาปากคือบอกมาเอา
เพิ่นก็ยากเนาะเพิ่นก็
ยากมากกลางคืนก็บ่เห็นมากลางคืนบ่เห็นอีก3 ทุ่ม 4 ทุ่มเอายางมากก็บ่เห็นหรอก
คุณยายแดงคุณยายแดงเป็นคนเฝ้าสร้างให้
เออโอ้เราผลไม้ก็ลงมาว่านแหละ
อืม
เลยว่าโอ้เราเอาไปหาเอาไปคนละว่าไปตัดไปหาตามโอ้ยางตามว่าใจว่า
อันนี้จักปีนี่ตัวนี้
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้ว
10เลยเป็นเรื่องเป็นน้องๆเราอยู่เลยเนาะ
น้ำตาไหลแล้วคิดฮอดคิดฮอดน้องบ่ เหงาเนาะคิดฮอด คิดฮอดทั้งคนคิดฮอดทั้งอันน้อง ก็มาให้กำลังใจนะคะ เจ้าของสร้างเพิ่นก็โอ้ย คือว่าล่ะเนาะปัญหามันเกิดอิหยังก็คิดบ่ออก เขาก็บ่อยากได้อิ่มไปหมด
เหลือพ่อในหมดกินยังเงินเหรอ
ข้าวน้ำก็บ่อยาก เกิดเรื่องเนาะมันอิ่มไปหมดจักอีหยัง
ให้จะได้อะไรจะเกิดมาเกิดแล้ว
นี่แม่ FC นะคะเพิ่นขอบ่ชอ
แบบไม่ทุกเวลาเนาะ
ได้ให้กำลังใจเพิ่น
เวลามันเกิดอะไรจะเกิดมันก็เกิดให้จึงได้เอออยากลองดอก
เนาะบ่ว่าแต่ผู้ใดดอก
โอ้ ย มองไปได้ดอก
บ่อยากให้เกิดจากคนดอก
ตา มองไปเผยอยากให้เกิดเนาะ มองบ่เห็นนะ
โอ้ย เพิ่นให้อุดก็ได้
กบอะไรจะเกิดมันก็เกิดให้จึงได้มัน
อ่า
อันนั้นไม่ได้ดอก
มีแต่เฮาสิสู้ไปซั่นตัว
เออ ในชีวิตอยู่ก็ต้องสู้
ซอยรักษาเพิ่นซั่นตัว
ต้องสู้แล้วเนาะ
อืม
ในชีวิตอยู่ก็สู้ไป ให้จึงได้ เราว่าอะไรกัน ถ้ามันเกิดไปแล้วให้จึงได้เนาะแก้ไม่ได้ มันพูดว่ามันจะเกิดไปจะไปอย่างเนาะ มันไม่ได้ดีว่าเอาไปลำบาก
แม่น บชนะคะแม่ๆนี่บช เผื่อมีแม่ๆอยาก จะช่วยค่ารักษาพยาบาลเนาะ
เมตตาไปช่วยเหลือเออ เออ
อืม
จะได้เนาะ
ก็มาให้กำลังใจ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะคะ สวัสดีค่ะ